สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในรายวิชาพลศึกษานะคะ ซึ่งเป็นทักษะของกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ ซึ่งเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการสร้างความคุ้นเคยนะคะ กับลูกวอลเลย์บอลนะคะ ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนการทักษะการตีลูกโดยที่ให้ลูกโดนที่ตำแหน่งของแขนใช่ไหมคะ เมื่อเราได้เรียนตำแหน่งของแขนแล้วก็การตีลูกไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนกับการสร้างความคุ้นเคยกับลูกนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการ under ไปด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มเรียนทักษะของวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็สร้างความคุ้นเคยโดยที่ คุณครูจะตีกับกำแพงนะคะโดยที่คุณครู ก็หาไม้กระดานนะคะมาเป็นกำแพงแทนนะคะ ค่ะต่อไปเราก็จะเพิ่มตำแหน่งของการเคลื่อนที่นะคะ ที่จะให้เรา มีความคุ้นเคยกับลูกบอลมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยมีการเคลื่อนที่ไปด้วยนะคะ ดูนะคะ เคลื่อนมา ค่ะวันนี้คุณครูก็ได้สอนการสร้างความคุ้นเคยและการเคลื่อนที่นะคะสำหรับกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ ซึ่งเราเรียนสัปดาห์นี้นะคะเรียนความคุ้นเคยนะคะไปในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาเรียนกันต่อสำหรับทักษะต่อไปค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ